เอกพีชีสกิทาคามี และอนาคามีธรรมะวันนี้ คือ ในสี่คู่แปดบุรุษ คำว่าเอกพีชีสกิทาคามี และอนาคามีเนี่ย มันมีความแตกต่างกันอย่างไร แล้วมันมีเหมือนกันอย่างไรเนี่ยที่หลวงพ่อจะเทศ เพราะว่าในตำราเนี่ย ก็ ทุกท่านก็ อาจจะได้ฟังมามากมายพอสมควรแล้วก็จำได้ ตามตำรานั่นแหละแต่ยังไม่เห็น สภาวะที่มันมีอยู่ในเรา เพราะว่ายังไม่ปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติแล้วก็จะเห็น ของจริง เพราะทั้งสามสภาวะเนี่ยมันเกิดที่ตัวเราเนี่ยที่ใจเราเนี่ยที่จิตเราเนี่ยใน31ภพภูมิเนี่ย เพราะอนาคามีเนี่ยก็อยู่ในภพของ31ภพภูมิเนี้ยยังเป็นสัตตนังอยู่ยังเป็นสัตว์อยู่ ยังออกจากความเป็นสัตว์ไม่ได้ คำว่าสัตว์เนี่ยคือผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก แล้วท่องเที่ยวไปในวัฏฏะสงสารอันน้อยใหญ่ บางคราวแล่นจากภพนี้ไปสู่ภพอื่นบางคราวแล่นจากภพอื่นมาสู่ภพนี้ ท่องเที่ยวไปจนกว่าว่าสัตว์นั้นจะรู้อริยสัจจึงหยุดการท่องไป นี่คำว่าสัตว์นะสัตตะหรือสัตว์ผู้เกี่ยวข้องผู้ข้องแล้วเกี่ยวแล้วเนี่ยในขันธ์ทั้งห้าเนี่ยนี่แหละสัตว์ เอกพีชีเนี่ย คือทั้งสามเอกพีชีสกิทาคามีอนาคามีเนี่ยมันจะมีความต่างกันคือว่าชาติเดียวกลับมาเกิดอีกชาติเดียว เนี่ยเกิดอีกชาติเดียวแล้วบรรลุธรรม ขั้นสูงสุดนะเป็นอรหันต์เนี่ยกลับมาเกิดครั้งเดียว เนี่ยทีนี้ มันแบบไหนล่ะทีเนี้ยเกิดครั้งเดียวมันเหมือนกันไหม แต่มันเหมือนกันคือเกิดครั้งเดียวแต่ไม่เหมือนกันแบบไหน เนี่ยที่หลวงพ่อจะเทศเนี่ย ในตำราบอกเอกาภิชีเนี่ย ตายไปแล้วกลับมาเกิดมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง นี่คือ เอกาภิชีตำรา ส่วนสกิทาคามีเนี่ยตายไปแล้ว บรรลุธรรมบนชั้นสวรรค์เลย คือเกิดในชั้นสวรรค์ไปเกิดในชั้นสวรรค์เลยอยู่ในรูปโลก แล้วก็บรรลุธรรมที่นั่นเลย นี่คือ สกิทาคามี ส่วนอนาคามีนั้น ก็เป็นพระอนาคามีก็ เกิดครั้งเดียวเหมือนกันเกิดที่ไหนก็ชั้นอนาคามีเลยอนาคามีก็มีอยู่5ชั้นคืออวิหาตปาทุทัตถาสติอกนิฐา นั่นแหละเกิดที่นั่นแล้วก็บรรลุธรรมที่นั่นเลย นี่คือตำรา แต่ทีนี้สภาวะล่ะสภาวะหลวงพ่อจะเทศสภาวะ ตำราก็ว่าไปถูกต้องตามตำรา แล้วก็ฟังไว้สูตรตาไว้ แต่อย่าเอาจริงเอาจัง ของหลวงพ่อที่เทศในฟังเป็นสภาวะก็อย่าเชื่อ แต่อย่าทิ้งอย่าเก็บแต่ต้องแทงให้ตลอดเนี่ย แทงได้อย่างไรก็แบบนั้นแหละเรียกว่า ยถาภูตะสัมมัปปัญญาคือสัมผัสทั้งสาม สัมผัสได้สามแล้วเนี่ยก็ท่านทั้งหลายก็จะรู้เอง เรียกว่ายถาภูตะสัมมัปปัญญา นั่นแหละคือหลวงพ่อเนี่ยมีหลักการฟังเทศเนี่ยอยู่สี่หลักคือหนึ่งอย่าเชื่อเนี่ยที่หลวงพ่อเทศไม่ให้เชื่อนะ สองอย่าทิ้งเมื่อไม่เชื่อก็อย่าทิ้ง ฟังไว้ก่อน สามอย่าเก็บมันหนัก มันแบกขันธ์ห้าเนี่ยอย่าเก็บแล้วแล้วไปฟังแล้วแล้วไป แต่สี่เนี่ยต้องแทงตลอดแทงตลอดด้วยปัญญาอันยิ่งปัญญายิ่งของเราเลย เนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อเห็น ปัญญายิ่งคืออะไร คือปัญญาญาณนะตรงนี้ปฏิบัตินะปฏิบัติเนี่ยปัญญาญาณ ก็จะเห็นก็เมื่อเห็นก็จะเป็นยถาภูตะสัมมาปัญญาเนี่ยคือได้สัมผัสทั้งสามเลย เนี่ยสัมผัสด้วยกายสัมผัสด้วย จินตญาณคือการพิจารณาไตร่ตรองแล้วก็สัมผัสด้วยการปฏิบัติเรียกว่าภาวนาปัญญาเนี่ย คือปัญญาสามนั่นแหละ เรียกว่ายถาภูตะสัมมาปัญญา แล้วก็เมื่อถึงรอบของมันก็จะเห็นขึ้นมานั่นแหละเห็นตามที่เราเห็นเรียกว่าเป็นปัจจตังของใครของท่าน อย่างนั้นแหละเห็นตามนั้นบอกกันไม่ได้เพราะเป็นปรมัตถ์ พูดไม่ได้ แต่หลวงพ่อที่มาพูดเนี่ยคือเอาสมมุติยืมสมมุติมาบัญญัติปรมัตถ์ขึ้นมาพูด มันเป็นอัฏฐะต้องแทงลงไปได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น คือมันเหมือนกันที่ว่ามันเกิดชาติเดียวแล้วก็ บรรลุธรรมเนี่ยเหมือนกันแต่ต่างกันคือมันเกิดที่ต่างกันเนี่ย คือสภาวะของเอกาภิชีเนี่ย เขาเกิด คือทั้งสามอย่างเนี่ยเกิดที่เมืองมนุษย์ทั้งหมดนี่แหละเป็นคนแล้วเนี่ยพอเป็นคนแล้วก็บรรลุธรรมตรงนี้แหละ แต่นี่มันต่างตรงนี้ เอกาภิชีเนี่ย บรรลุจากการปฏิบัติเขาเนี่ยคือ กรรมหนึ่งเขาพิจารณาด้วยปัญญาของเขาเนี่ยครั้งเดียวคือเกิดได้ครั้งเดียวครั้งสองไม่เกิดอีกเพราะปัญญานั้นตัดไปเลยตัดได้ ญาณเขาเกิด แล้วก็ตัดออกไปเนี่ยก็บรรลุธรรม เนี่ยบรรลุธรรมในชาติของคนนี่แหละ ที่เกิดมาแล้วเนี่ยเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยนี่แหละมันรู้แบบนี้ เขาเกิดที่สัญญาขันธ์แล้วก็มาตั้งอยู่ที่กายมันรู้ที่กายนี้เลย คือไม่ทุกข์แล้วอยู่ที่นี่ นี่คือสภาวะของ เอกาภิชี ทีนี้สกิทาคามี แต่สกิทาคามีคือไปเกิดที่ญาณ ขณะที่เขาเข้าฌานนะเขาเข้าฌานไปเนี่ยเข้าฌานไปแล้ว จิตตัวนั้นไปสัมผัสได้ด้วยปัญญา ไปสัมผัสธรรมอันที่เขากำลังพิจารณาตีตึกอยู่นั้นน่ะ จากการปฏิบัติแล้วเนี่ยปฏิบัติทางกาย เดินจงกรมอะไรก็ดีเนี่ยแต่ถึงเวลาปฏิบัติเขาชอบเข้าฌาน ชอบเล่นฌานเล่นจิต ก็เข้าตรงนี้แหละตรงจิตตรงฌานเนี่ยเรียกว่าสวรรค์เนี่ยก็จะเข้าไปเห็นตรงนี้ ไปเกิดอยู่ที่นี่ เกิดอยู่ที่นี่แต่ผลก็มาปรากฏอยู่ที่กาย มาเสวยที่กายเนี่ยมาตั้งที่กายเนี่ย แต่มันเกิดอยู่ที่ ฌานอยู่ที่จิต เนี่ย มันเหมือนเอกพีชีนะเอกพีชีมันเกิดปัจจุบันอยู่นั้นเลยขณะที่ปฏิบัติอยู่นั้นน่ะสัญญาขณะเดินจงกรมอยู่นั้นหรือนั่ง สมาธิอยู่นั้นน่ะสมาธิเขาเนี่ยเป็นสมาธิที่ตื่นอยู่ตลอดนะไม่ใช่สมาธิที่หลับตา สมาธิที่ตื่นตัวอยู่ตลอดตาไม่หลับ หรือปฏิบัติเดินจงกรมอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้หลับตานะใครเดินจงกรมหลับตาเนี่ยมัน คนไม่เต็มแล้วเรียกคนบ้า ไม่ได้เลยหรอกได้ทำ เป็นอย่างนั้นพวกนี้พวกหัวเอียง อย่างซ้ายอย่างขวา ยังไม่ตามคำสอน เราไม่ได้เราได้ทำ คือมันเป็นแบบนี้ ทีนี้ไอ้ตัวสกิทาคามีเนี่ยคือเขาปฏิบัติแล้ว จากรอบเขาที่ปฏิบัติมาพอเขาเข้าฌานเนี่ย เขาเข้าไปเห็นไอ้ตัว ธรรมที่เขากำลังพิจารณาอยู่เนี่ยในนั้น เห็นแล้วเขาก็ออกมา เขาก็มาปฏิบัติเขาก็บรรลุเลย ปฏิบัติที่กายเนี่ยบรรลุที่กายคือเห็นที่จิตของเขาที่ใจของเขาเนี่ยที่ขณะเข้าฌานเนี่ยเรียกว่าสวรรค์ เขาเกิดที่สวรรค์นะแล้วบรรลุ บรรลุที่ไหนที่กายก็ยังเป็นคนอยู่ทั้งหมดเป็นมนุษย์อยู่มีชีวิตอยู่ทั้งสามนี่คือสกิทาคามี ส่วนอนาคามีนั้น เป็นยังไงล่ะต่างกันยังไงอนาคามีนั้นเกิดขึ้นที่สัญญาขันธ์สัญญาขันธ์แล้วก็บรรลุธรรม เสวยที่สัญญาขันธ์เลย เห็นไหม เขาเกิดที่นั่น แล้วก็บรรลุที่นั่นเสวยที่นั่นเลย จะต่างกันกับสองแบบเมื่อกี้ เอกพีชีกับสกิทาคามีเนี่ยเกิดคนหนึ่งเกิดขึ้นที่สัญญาขันธ์แล้วก็คือปัจจุบันนั่นแหละ แล้วก็ตั้งอยู่ที่รูป อีกคนหนึ่งเกิดขึ้นที่ ตัวสังขารขันธ์ขณะที่เข้าฌานอยู่ แล้วก็ พอเห็นก็ออกมาปฏิบัติก็มาตั้งอยู่ที่กาย เนี่ยเกิดต่างกันนี่เกิดที่สวรรค์แล้วก็มาตั้งอยู่ ที่รูปขันธ์ที่กายเพราะยังเป็นมนุษย์อยู่ทั้งสาม ส่วนอนาคามีเนี่ย เกิดที่สัญญาขันธ์แล้วก็บรรลุเสวยกันอยู่ที่นั่นเลย ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะเพราะอนาคามีได้ละรูปแล้วคือไม่แสดงแล้วที่ผลที่รูปเนี่ยแต่เขาก็มีชีวิตอยู่แหละแต่มันอยู่ที่จิตอย่างเดียวเกิดที่จิตเสวยที่จิตเลย เกิดที่สัญญาขันธ์และเสวยที่สัญญาขันธ์เลย คืออนาคามีเนี่ยไม่มีการ สะทกสะท้านหรือแสดงกิริยา ที่จะดีใจเสียใจ ออกมาทางกายได้เพราะเขาละรูป ละรูปได้แล้วรับรูปคือเขา ได้ฌานสี่คือหมด สภาวะที่จะแสดงที่นี่แล้ว เขาก็อยู่ที่จิตอย่างเดียวเลยอยู่ที่สัญญาขันธ์อย่างเดียวเลยอันเนี้ยที่เรียกว่าบรรลุธรรมบนชั้นอนาคามี ก็คือเป็นคนนี่แหละแต่บรรลุอยู่ในสัญญาที่เป็นจิต เป็นจิตสภาวะของจิต ที่อยู่ในชั้นของ เขาเรียกว่า รูปสัญญา รูปโลกอยู่ในรูปโลกเนี่ยอนาคามีจะอยู่ในนั้นเลยอย่างนี้ นี่คือธรรมะ สามสภาวะ ที่เกิดครั้งเดียวเหมือนกัน นะแต่เกิดต่างที่ตั้งอยู่ต่างที่กัน ของเอกพีชีสกิทาคามี และอนาคามีของหลวงพ่อพุทธธรรมแท้วันนี้เอวัง